สวัสดีค่ะทุกคนไปเที่ยวชลบุรี EP 1กันนะคะ แล้วก็จะมา EP 1กันนะคะ แล้วก็จะมาจากที่ของเราก่อนเลยนะคะ คือหลังรถเองโดยที่ใช้คำก็คือ Ford Ranger นะคะ ร้อนมากเลยทุกคน แล้วก็จะมาปูผ้านุ่มๆนิ่มๆก่อนนะคะ ก็ทำการปูผ้าก่อนนะ มันอาจจะน่าอยู่ ใช่ถ่ายคลิปค่ะ
เออคุยเองคุยเองทำเองเลย เรียกว่ามันตก
แล้วก็จะอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ หมอน ชึบ หมอน จัดหมอน
คุยดีคุยดีก่อน
ต่อไปก็จะเอาหมอนตรงนี้ มาไว้รอง ถ้าหนาวก็จะห่มผ้าสีชมพูนะคะ ก็จะเอาไว้ข้างในนี่ตุ๊กตาเน่าเหรอ ก็จะวางนั้นไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาดูค่ะ เราก็จัดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อ EP 2นะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเพราะยังไม่เดินทาง